ก็ต้องขอสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยผมมีสุการ DeadPowerGamer อยู่กับผมในพีนะครับแต่เกมมาชมก็คือ Devil May Cry DMC นั่นเอง โอเคนี่ก็อยู่กับ part ที่ 4 แล้วนะผม เข้ามาแก โทร มาดู item กันแล้วกัน คงไม่ต้อง คงยังละกัน โอเคไปสตาร์ท ไปบุก อืมฮึ อืมฮึโอเค Verity เดินเตะแน่นอนเอาไม่ใช่ มา
They're aware of you now, Dante, so stay low. Mundus doesn't know I exist, so I'll remain hidden until we're ready to strike.
อืมฮึ
Kat knows the Virility Factory, what lies beneath. She will be your guide.
ไอ้เชี่ยไม่เหมือนดันเต้เลยว่ะ ทรงผมไม่คล้าย
It'll kill you.
มันจะฆ่านาย ดันเต้ เสียงดังไม่ได้ตอนนี้เด็ก เสียงดังอะคนเขารู้นะ เสียงดังกันโดนด่าโอ้พระเจ้า
Kat, you dragged me into limbo.
นายพาฉันไปที่ลิมโบใช่ไหมอะไรนะ ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
The camera spotted you. They must have been looking out for you.
กล้องดูนายอยู่อะ
Have to take it out.
I know.
เราต้องเอามันออกนะ
I'm not safe here.
บาย มันปลอดภัยที่นี่เลยมันไปซะ ไอ้ไม่โดนไม่โดนกระตุกแท้ เราจะเรียนแบบ อะไรอะไรอะไร หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล แต่เมื่อกี้ผมว่ามันเห็นอะไรบัก จะได้อยู่ ยิง ยิง ยิงต่อไปลูก นี่กูเล่นเฮียอยู่เนี่ย อู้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  เราจะใช้ท่าทิมแทงสุด สุดโคตรพ่อโคตรแม่นะครับ แค่นี้แหละ
I'm gonna get up there.
ฉันจะขึ้นไปงั้น แล้วฉันจะดึงในออกมา ดึง จะ พังแกให้เป็นชิ้นๆนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้นะแต่ไปให้ไปทางนี้แหละ อ๋อ ไม่มีนะ โอเค ไป ณ จุดนี้ครับ ดึงมันออกมา
Hey, Snake Eye.
เฮ้ย อีตางูเอ้ย ไม่รู้มันแปลว่าอะไร ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจอะนะ โอเค เอา หาย
Whoa.
โอ้
Someone doesn't want me here.
มังคุดไม่ยืนกันที่ฉัน อยู่แถวเนี้ย
The city itself is trying to stop you.
Great.
เมืองนี้มันพยายาม จะ
Sent me the camera locations for this area.
ไม่ให้นาย ไปนะ
Best avoid them if we can. Follow me.
ให้หลบหลีดีกว่านะครับ ไอ้พวกกล้องทั้งหลายแหล่ มาจากทางไหน ไม้ใกล้มานี้ อะไรเนี่ย ตรงนี้มันจะให้ยิงนะครับ ต้องยิงปืน
Nicely done, girl.
ถ้าไอ้ตรงดำๆมัน หายอ่ะ มันหายไปอ่ะ คือ เราต้องรีบแบบ ต้อง คือ ถ้าตรงดำๆหายไปนี่คือเราจะโดนนะครับ คือมันเราจะทำอะไรมันไม่ได้ ตัวนี้ใช่ไหม ยิงปืนเนี่ย ยิงธนู เราไปซะซื้อคอมโบ เฮ้ยจะปะจะอ่ะ โอเค ไปทางไหนอะ ทางนี้แน่นอน เรามาจากทางนั้นใช่ไหม อะไรมาคานอย่า ให้รู้ โอเค
There you are.
Here I am.
เออนั่นไง เออฉันมาแล้ว แล้วมันไม่ดีเลย
It's the walls. Get out of here.
มันคือ กำแพง อ๋อรีบออกจากที่นั่นเร็วเดี๋ยวแม่งหนีกูตาย มาอย่างเท่ลงอย่างสวย ลูกตา สองลูก แล้วจุดนั้น <coughs> ถึงตรงนี้ครับ มันจะเป็นปีศาจต้องไฟให้ถูก คือต้องไฟถูกธาตุนะครับ คือไอเนี่ยจะเป็นปีศาจแบบ เนี่ยมีรสนิยมหน่อย คือถ้าจะไฟพวกเนี้ยไฟไม่ได้ เอา ยังโดนมาโถ เนี่ยมันเอาไฟไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องใช้ ให้ถูกสีให้ถูกธาตุแหละ โอเค พวกนี้แม่งเรื่องมาก โอเค ผ่านละ ผ่านละ โอเค เอา บัก บักก็โด เยี่ยมบัก เอาก็ได้ไฟเฮียนี่รอบ <laughs> โดนอีกแล้ว รอบ โดนตลอด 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 มึง มีเหลือง มีเหลือง ได้ข่าวอร่อยช่วงนี้ มึงทำตัวเอง มึงทำตัวเองทำไม ธาตุน้ำแข็งใช่ไหม มึงทำกูบัก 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 ไอ้แมลง ไอ้ แมลงหน้าโง่ โอเค เรียบ เราต้องฆ่ามันนะครับ แต่อันนี้ก็นะ มาแล้ว ไม่เข้ามาแล้ว โอเค พอ ออก มึง ไป
One more.
อีกอันนึง จะบุกไหม บุกครับ ปะ ปะ บุกไปเลย เดี๋ยวนะ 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 ลาแป๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย Kill enemy without taking any damage. ว่าทำไมทำไม ต้องหลบ มีสเต็ป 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 มึงรอไว้ เฟล ไม่เอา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 ไม่ เฮ้ย เฟลอีกแล้วอ่ะ มาอีกรอบไม่ได้กูไปอ่ะ ไอ้พวกเนี้ย มีประเด็นเยอะ ประเด็นเยอะประเด็นเยอะ กูพอ เดี๋ยวค่อยเล่น รอบนอกนอกรอบ เครียด เป็น mission หลักก่อนดีกว่าโอเค
Over here, Dante. We're clear. For the time being.
โอเคไปทางนี้ครับ
Over here.
ทางนี้
Never seen anyone use a spray can before.
สเปรย์ แคม
Well, spells can take hours, if not days, to prepare. So why not can it for instant use later?
And they do with cheese. Where'd you learn this stuff?
Virgil taught me the basics of demonology and occultism.
ไม่แปลแล้วกันนะครับยิง เหมือนเดิม
Felt I had natural talent for it. Said it would help me to focus on something
ฮะ
constructive instead of
Instead of what?
อะไร
focusing on the nightmares. Okay.
โอเค
There you go.
เวลาละ
Shit. Cops.
บาย
I gotta go.
ตำรวจ มา
I'll find you.
ฉันจะไปแล้ว เจอกัน ลองไปกันนะ ครับ
Got the camera.
เอากล้อง เก็บกล้องไว้ด้วย โอเคปะ เรื่องเยอะนะ เรื่องเยอะนะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร ถ้าผ่านทางมี แล้วไม่ยุ่งยากก็จะ ช่างแม่งอะ มากเรื่อง มากเรื่อง โอ้ย น่าเข้า แต่ช่างแม่ง มึงมาเคลียร์กู เขาเจอ มึงต่อยเอง อีกแล้วเหรอ
Come on then, you little shit.
มันโดดไม่หนีอ่ะ ตรงนี้มึงทำกูบักกูจำได้ เลยกูเกลียดมึง สาวิตพ่อง ปืนไม่มีประโยชน์ แล้วสำหรับกูตอนนี้
And we're good to go.
เยี่ยมอยู่ หนี หนี หนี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  เรื่องเยอะเนี่ย เรื่องเยอะเนี่ย ยิงยิงยิง ทะลุ โอเค เยี่ยม
Great.
แค่นี้ต้องมีการชาร์จ ฮึจะ เราต้องโดของครับ ไอ้สองตัวนี้มึงจำกูไว้มึงทำกูไว้ เรื่องมากลีลาเยอะลีลาเยอะ มึงช่วยกูด้วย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  มึงสองตัว เยอะเยอะเยอะเรื่องเยอะเรื่องเยอะ เรื่องเยอะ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 หลายเรื่องหลายเรื่อง กูไม่ไหวกับพวกมึง แคทอยู่นั่นไหมได้ยินใช่ไหม อ้าวไอ้อ้วน จะไฟกันไหมไอ้อ้วน คือมีจุดอ่อนอยู่ที่หลังนะครับไอเนี้ย มาไอ้หนู ไม่ทันไม่ทัน มา ไอ้หนู รอบอีกรอบ ขอเอาหน่อย ต้องแวะ มึงมึนมึงมึนมึงมึน
Harder they fall.
เฮ้ยถ้ายิ่งอ้วนมาเท่าไหร่ก็ยิ่งล้มยากเท่านั้นนะครับ ดันเต้ได้กล่าวไว้ ดันเต้มันบ้าเหรอเนี่ยนะ ทางออก เรื่องเยอะ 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 วิ่ง เรื่องเยอะ มึงจะให้กูไปสะดวกไม่ได้อะ ไม่ได้ใช่ไหม เรื่องเยอะนะเราอะ ให้กูกระโดดทุกอันเลย หน้าโบสถ์แสนสงบสุข ขนาดนั้นเอง ตุ้ม
That just seemed to drag on forever. Church.
โบสถ์ แหมไม่ออกเหมือนกัน ตุ้ม
The police have released footage of the terrorist responsible for the recent attacks at St. Agrius's church. He goes by the name of Dante.
ชื่อดันเต้นะครับ เขาชื่อดันเต้ ไอ้นี่นี่เอง
Remember his face, people.
จำหน้าเขาไว้นะครับ
If you see him,
ถ้าเจอ
inform the police immediately.
โทร หาตำรวจ
Do not approach him.
แต่อย่าอะไรเนี่ยไม่แน่ใจ
He has a history of physical violence and is a known sexual deviant.
ดีเฟียนี่เว็บรูปแบบ
This is Bob just doing God's
นี่บอกว่า ทำงาน แค่ทำงานของพระเจ้า จบแล้ว เหนื่อยกันเลยทีเดียว คนดูเหนื่อยหรือกูเหนื่อย โอ้แรงเอสกาก โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บานแจ้